เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะฮะ <laughs> หลังจากที่ผมเนี่ยพูดชื่อเกมผิดมาเกือบ 10 EP นะครับก็ได้มีหลายคนนะทักท้วงกันมาทุก EP เลยนะครับวันนี้เนี่ยก็พยายามตั้งใจนะครับจะพูดให้ถูกนะครับวันนี้ก็ถูกสักทีนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยครับการหาหินอาวุธวิญญาณนะครับว่ามันหาจากไหนได้บ้างนะครับนี่มีหลายคนถามผมนะครับว่าเติมเกมร้านไหนดีครับพี่ผมแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยครับ OverTopup นะครับราคาถูกปลอดภัยแน่นอนครับจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายถ้าใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะฮะ เพราะว่าเวลาเราจะขึ้น UR เนี่ยมันก็จะมีนะครับตัวอิจิโกะนะครับหรือตัวประกอบสีส้มของเรานั่นเองนะครับตัวประกอบหัวส้มนะครับซึ่งเอาจริงๆมันโหดนะสำหรับสายฟรีหรืองบน้อยนะครับแต่ถ้าใครที่มีกำลังปั้นเบียคุยะเนี่ยก็แนะนำนะครับให้ขึ้น UR เบียคุยะจะดีกว่าแต่เบียคุยะต้องไม่ต่ำกว่า4ดาวนะที่ผมแนะนำนะครับเนี่ย โดยมันดียังไงนะครับแต่ละอันเนี่ยมันก็ต้องใช้เศษนะครับอัพเนี่ยอย่างผมอัพ6-10 แล้วก็เท่ากับว่าต่อไปเนี่ยก็ต้องอัพเป็นใช้เศษ3ชิ้นนะครับในการอัพขึ้นเป็น7เป็น8เป็น9เป็น10มันก็จะเพิ่มจำนวนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยจนหมดทุกอันเลยนะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8นะครับและคิดดูแต่ละอันเนี่ยมี10อันนะให้อัพขั้นนะครับผมคิดดูว่าจะใช้กี่ร้อยอันนะเนี่ยซึ่งแต่ละอันเนี่ยมันจะบวกสถานะต่างกันอันนี้บวก HP อันนี้บวก Attack นะครับ Attack ก็คือโจมตีนะเนี่ย HP Attack HP Attack HP Attack นะครับแล้วค่าเนี่ยมันก็จะไปบวกให้ตัวละคร status ของเรานะครับเนี่ยแล้วก็เมื่อเราอัพขั้นเนี่ยโซอาวุธมันก็จะเปิดแล้วก็จะสามารถเปิดใช้งานได้นะครับอย่างอันนี้เนี่ยโซอาวุธขั้น2เนี่ยตัวละครแถวหน้านะครับอัตราลด damage 10% อันนี้ขั้น1นะครับแถวหลังอัตรา damage เพิ่ม 10% นะครับแล้วก็อาวุธขั้น3มันจะบวกทั้งอัตรา damage และอัตราลด damage นะครับของเบียคุยะนะซึ่งมันจะมีของอิจิโกะกับเบียคุยะที่เป็น UR แล้วก็ตัว UR อยู่แล้วนะครับอย่างเช่นพวกเนี่ยครับซันเงสึหรือชินจินะครับก็มีเหมือนกันพวกนี้เนี่ยก็ไม่ได้ขึ้นระดับ UR นะแต่ว่าทำให้บวก status ของตัวเราเนี่ยโหดขึ้นไปอีกนะครับแต่ว่าในการอัพนะครับเลเวลทีมถึง 50 แล้วก็ปลดล็อกศัตรูก่อนหน้าคืออะไรปลดล็อกศัตรูก่อนหน้าก็คือเนี่ยครับอย่างผมจะอัพเบียคุยะได้เนี่ยผมต้องอัพอิจิโกะให้ถึงขั้นมันก่อนนะครับเนี่ยให้ถึงขั้น SSS นะครับของอิจิโกะนะผมถึงจะมาอัพของเบียคุยะได้นะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยสมมุติใครอัพผิดนะสามารถกด reset ตรงนี้ได้นะครับแต่ว่ามันจะ reset ได้แค่ในชั้นนั้นๆนะอย่างสมมุติใครอยู่ที่ชั้นระดับ SS นะครับก็สามารถรีได้แค่ชั้นระดับ SS ที่อัพไป สมมุติผมอยู่ใน S 3 ตัวเนี่ยเห็นไหมผมก็จะ reset ได้แค่ในระดับเนี่ยครับที่ผมอัพไปตอนนี้นะฮะมันจะมีทั้งหมด 3 ขั้นมั้ง S แล้วก็ 2S แล้วก็ 3S นะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะแล้วต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะครับผมเพิ่งได้ซันเงสึมาสดๆร้อนๆเลยนะครับนี่โอ้โหมือพาดทับมือลั่นนะกะจะไปลองสุ่มนิดๆหน่อยๆนะครับสุ่มไปแค่10ทีนะครับได้เศษมา20ชิ้นก็เลยเปิดได้ซันเงสึ full team มาเลยนะครับตอนนี้รอปู่แค่อย่างเดียวนะ <laughs> โอเคพูดโชว์แค่นี้พอวันนี้เอามาอวดแค่นี้พอนี่ตัวประกอบสีส้มนะครับถ้าเกิดว่าไออิจิโกะเนี่ยมันอัพเป็น UR นะครับมันจะปลดล็อกนะลด fury เป้าหมายนะครับหรือลดค่าความโกรธของเป้าหมายเนี่ย200แต้มเลยนะครับถือว่าดีมากๆนะแล้วก็อันนี้เนี่ย skill combo นะครับเมื่อโจมตีเป้าหมายมีโอกาสทำให้ 80% นะครับเป้าหมายเนี่ยลดอัตรา damage ด้วยนะครับ 15% เอาง่ายๆผมจะสรุปให้ฟังเลยมันจะมีโอกาส 80% นะครับลดอัตรา damage ของเป้าหมาย 15% นะบางทีภาษาไทยก็แปลมาผิดๆนะครับเกมแล้วก็ส่วนบิคุยะเนี่ยถ้าขึ้นเป็น UR นะครับมันจะปลดล็อกนะหากเราเนี่ยใช้ skill สังหารเป้าหมายเนี่ยเป้าหมายที่ถูกสังหารแต่ละตัวเนี่ยจะฟื้นฟูค่า HP ให้เบียคุยะนะครับก็คือถ้าเราใช้ skill สังหารเนี่ยมันก็จะฟื้นฟูค่า HP ให้ตัวเบียคุยะด้วยนะครับก็ถือว่าดีเลยนะน่าจะเป็นตัวยืนหน้าได้เลยมั้งเนี่ยแล้วก็ปลดล็อกนะเพิ่มอัตรา damage ยมทูตฝ่ายตน 8% โอ้โห เรียกได้ว่ามันน่าสนใจจริงๆฮะเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวผมจะอัพขึ้น6ดาวอยู่นะครับเบียคุยะเร็วๆนี้นะครับตอนนี้ก็กำลังหางบอยู่นะครับใครอยาก donate นะทักมาหลังไมค์ได้นะฮะ <laughs> ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาสอนบ้างดีกว่าว่าวิธีหาหินวิญญาณเนี่ย และหินวิญญาณที่มันอัปเกรดเนี่ยสามารถหาจากไหนได้บ้างนะครับไอหินม่วงๆเนี่ยนะครับวิธีแรกเลยนะครับในการหาเนี่ยให้เราเข้ามาที่ต่อสู้นะครับพวกลงด่านพวกเนี่ยมันก็ได้หินเหมือนกันนะครับหรือว่าแม้แต่ elite นะครับนี่หีบดาวนะครับที่เวลาเราสะสมดาว elite เนี่ยอย่างเนี่ยอันเนี้ยก็คือสะสม3ดาวนะครับอย่างบางด่านเราผ่านดาวเดียวก็คือสะสมได้1ดาวประมาณนี้นะครับแล้วพอเราสะสมได้ดาวปุ๊บตามที่มันกำหนดเนี่ยอย่างเนี่ยครับ90ดาวเราก็ได้2เศษ105ดาวเราก็ได้2เศษ120ก็ได้2เศษไปเรื่อยๆนะครับจนสุดเลยนะไม่รู้สุดที่เท่าไหร่นะครับเนี่ยผมเพิ่งผ่านไปแค่เท่าไหร่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะครับแค่ 26% ของด่านทั้งหมดเองนะครับยังมีหินอัพวิญญาณอาวุธวิญญาณให้ได้อีกเยอะเลยนะครับก็ผ่านได้ด่านละ2เศษนะก็ถือว่าตรงนี้ก็ได้เยอะอยู่พอสมควรนะฮะแล้วก็วิธีต่อไปเราจะได้จาก quest ครับเข้ามาปุ๊บเนี่ยครับวิธีต่อไปเราจะได้จากพวก quest เนื้อเรื่องนะครับเนี่ยอย่างผ่านด่าน 11-1 นะครับเราก็ได้1ชิ้น 11-3 1 ชิ้นนะครับก็แล้วแต่ว่าด่านไหนได้เท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะมันก็จะสลับไปนะครับจริงๆก็ได้แทบทุกด่านนะครับได้ทุกด่านเลยแหละมั้งเนี่ย 9-8 อ๋อ 9-9 ไม่ได้นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยก็ถือว่าใน1บทนะครับหรือว่า1ด่านเนี่ยก็ได้ค่อนข้างเยอะนะอย่างด่านบทที่9นะครับ1 2 3 4 5 6ได้ถึง6เศษเลยนะครับก็ถือว่าได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยที่ได้เยอะๆนะครับเข้ามาที่ท้าทาย แล้วมาที่ท้าทายขีดจำกัดนะครับลงหอท้าทายขีดจำกัดตรงนี้เนี่ยได้เยอะมากๆนะเนี่ยอย่างผมผ่านมาเท่าไหร่153 ด่านนะครับแล้วมันคิดดูขั้นต่ำๆเนี่ยคือขั้นละ1เศษนะครับ1เศษเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยผมได้มาประมาณ100กว่าเศษแล้วนะครับก็ถือว่าตรงนี้ได้เยอะมากๆแล้วก็ด่านก็ลงค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับส่วนวิธีเนี่ยผมสอนไปแล้วนะวิธีการจัดทีมลงด่านท้าทายนะครับส่วนวิธีการจัด ทีมหลักหรือจัดทีมยังไงให้โหดจัดทีมทุกรูปแบบนะครับผมกำลังตัดอยู่นะครับเดี๋ยวจะเอามาลงให้ได้ดูกันเร็วๆนี้นะครับแล้วก็อันใหม่นะครับที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาอยู่ในกิจกรรมนะครับก็จะได้จากการแลกเปลี่ยนตรงนี้ครับขวามือนะครับปึ๊บ เข้ามานี่มันจะอยู่ที่ตรงนี้ครับเห็นไหมนี่ ใช้18เหรียญทองนะครับต่อ3เศษนะครับแต่ผมคิดว่ามันแพงไปนะตรงนี้ <laughs> เอาไปแลกตัวละครดีกว่านะครับแล้วเศษเหลือเนี่ยค่อยมาดูนะครับว่าเราจะแลกอะไรนะโอ้โหแต่ดาบเคมปาจินี่ก็น่าสนนะครับตีทีนี้นี่โอ้โหสั่นสะเทือนทั้งแผ่นดินนะครับดาบเคมปาจิเนี่ยแต่ว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะผมน่าจะเอายาจิรุนะครับเอามาไว้ติดทีมนะครับเพิ่มบารมีให้รหัสตัวเองหน่อยนะฮะเพราะว่าตอนนี้พวกตัวแรเนี่ยผมขาดแค่โทเซนกับยาจิรุนะออกยากเหลือเกินนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการหาหินอัพอาวุธวิญญาณนะครับนี่เรามาดูนะครับวันนี้ล่าสุดเมื่อวานผมตกไปอันดับที่26ใช่ไหม arena นะครับวันนี้ผมตีตื้นขึ้นมาไต่มาเมื่อเช้าเอาไปจาก11ไป13ซะแล้ว <laughs> ตกเย็นนี่น่าจะไปอยู่ที่20เหมือนเดิมครับโดนตีไล่ขึ้นมานะฮะเนี่ยเดี๋ยวผมพามาดูซะหน่อยนะครับอันนี้เป็นทีมผมนะไม่มีซันเงสึนะครับตอนนี้กำลังปั้นอยู่นะครับนี่ก็จัดเป็นโทชิโร่นะครับกับรันงีคูมา2ตัวเลยนะครับทั้งใบทั้งแช่แข็งนะครับ ไม่ติดสักอันให้มันรู้ไปนะครับแล้วก็ยังใส่เพิ่ม stun นะครับให้กับโทชิโร่ด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่มีเพิ่มฮิตนะครับเดี๋ยวรอโซต่อสู้หาได้ก่อนละกันนี่แล้วก็ความไวค่อนข้างเสียเปรียบนะครับก็เลยเอาตัวยืนหนักๆมานิดนึงนะครับสามารถเปลี่ยนสลับได้หมดเลยนะจริงๆเราควรปั้นไว้สัก7ตัวนะครับเป็นตัวแถมอีก1ตัวนะอีกตัวแถมเนี่ยก็ต้องดูว่าทีมหลักของเราเนี่ยเล่นเป็นสายแท้งสายสมดุลหรือสาย speed นะครับถ้าเป็นสายแท้งควรจะมีพวก ตัวละครที่เน้น damage ไว้อีกตัวหนึ่งถ้าเป็นสาย speed หรือเน้น damage อย่างเดียวเนี่ยควรจะมีพวกตัวกึ่งแทงไว้อีกสักตัวหนึ่งหรือตัวสถานะไว้ตัวหนึ่งคอยช่วยทีมนะครับมันจะได้สามารถใส่สลับกันได้เหมือนเวลาเราลงท้าทายขีดจำกัดนะครับอย่างผมเนี่ยเล่นเป็นหน้า3คือแท้งด้วยนะแล้วก็สถานะด้วยก็จะขาด damage บ้างบางด่านนะครับก็จะปั้นงินทิ้งไว้อีก1ตัวนะครับหรือซุยฟงนะผมปั้น8ตัวเลยนะปั้นที่พอไหวก็ไม่ได้ปั้นสุดอะไรมากมายนะฮะ ก็เอาไว้ลงท้าทายขีดจำกัดนะครับผมนี่โอ้โหดูครับเคมปาจิตีแต่ละทีนี่หน้าสั่นเลยนะฮะ ทำอะไรไม่ได้นะครับเบียคุยะเคมปาจิที่ผมก็อัดเลือดมาอย่างแน่นเลยนะครับแล้วก็ใส่โซทองด้วยนะเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ เพิ่มเลือดไหลนะครับเวลามันใช้ skill นะของเบียคุยะนะฮะ เอาละครับดูครับจกโปยปลายเซนบงซากุระเรียบร้อยครับเคมปาจิเขาหรือจะสู้เคมปาจิผมนะ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ